ว่างๆแอดก็มาเที่ยวมาขี่รถเครื่องเที่ยวเล่นดอย ขับลมชมวิวดูธรรมชาติก้อนเมฆฟ้าใส ของเขตอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาครับทุกคน แต่จุดนี้ไปต่อไม่ได้ ต้องยูเทิร์นกลับทางเดิม